โมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่ในการปุรีปุรีอยู่กับกิ๊บปุรีค่ะ
ปุริปุริ อยู่กับเปเป้เพนกวินจาก Steve Family ครับ
แฟบรีอีกแล้ว วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ
เรื่องหมีครับ
ใช่เหรอ
ใช่เดี๋ยวจะพาไปดูหมีไม่ใช่วันนี้จะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับแอนิเมชันเรื่องหนึ่ง
อ่า
ชื่อว่า chuunibyou นั่นเอง
ใช่แล้วชุน
ซึ่งเป็นศัพท์ภาษาญี่ปุ่นคำหนึ่งแปลว่า
อ่ะ ใช่
อะไร
อาการป่วยโรคมสองอะไรอย่างเงี้ยไง
โรคมสอง
อ่า
คือผมสงสัยมาก <laughs> โรคมสองมันคืออะไร
วันนี้นะคะก่อนอื่นต้องเกริ่นว่าทำไมเราถึงได้แต่งกันเยอะขนาดนี้
ครับทำไมถึงผมมีสี่หู
นี่คือเรากำลังแต่ง <laughs> นี่เรากำลังแต่งไปเรียนแบบประมาณว่าอาการ
โคตรอาย
chuunibyou นะอาการ chuunibyou ก็คือแบบประมาณว่า
สอบไม่ผ่านโรคมสเอ้ยมผ
เราเยอะไม่ใช่ ไม่ใช่
เป็นอาการมาสายเป็นโรคมส
ไม่ใช่
<laughs> อ๋อเหรอ
มสองก็แบบ
มสอง
ช่วงเด็กที่อายุ14ประมาณอยู่มสองอะไรเงี้ยนะคะ
14 15 กำลังบอกว่ากำลังวัยกรัดมันเลย
ติด ติดเมะ
<laughs> อ่าครับ
ที่ญี่ปุ่นก็จะเป็นอาการติดเมะมากเกินไปนะจนแยกแยะไม่ออกว่าอะไรคือความจริงอะไรคือโลกในจินตนาการนะคะเขาก็จะเอาโลกในจินตนาการมาผสมรวมกับ โลกในความจริง
ก็คือแกนหลักของเรื่องนี้ก็คือนางเอกนั่นเองที่ชื่อริกะใช่ไหมที่ปิดตาข้างหนึ่ง
อืมใช่ น่ารักมาก
คนคอสเพลย์ตัวนี้เยอะมาก
ใช่แล้ว
ผมเจอตามงานคอสนี่แทบจะเดินชนกันเลยแล้วทีเนี้ยตัวละครตัวนี้จะมีความพิเศษก็คือมันเป็นโรคมสองนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะแบบบ้ามากเห็นแล้วแบบเฮ้ยแม่งโหน่าอายเว้ย
ก็คือ <laughs> ถ้าโรคมสองนี่มีอาการเป็นไงบ้างพี่กิฟยกตัวอย่างให้ฟังหน่อย
อืมมีอาการเป็นยังไงบ้างเหรออย่างนี้ต้องเล่าเรื่องอดีต
อืม ครับเราเรื่องอดีต
<laughs> เห็นอย่างนี้นะคะแต่ gib puri ก็เป็นโรคมสองมาก่อนนะคะตอนกิฟอยู่มสองเนี้ยเป็นโรคมสองเป้เคยเป็นไหม
โอเค น่าจะเคยเป็นแต่พี่กิฟก่อนเลย
เดี๋ยว พี่เกิดแล้วได้รู้นะว่าเป้เป็นเปล่านะตอนนั้นก็พี่อยู่มสองใช่ไหมพี่ก็ได้ดูอินุยชาเป็นครั้งแรก
ได้ได้พี่เกินก่อนเลย โหมันเป็นการ์ตูนที่พีคมากช่วงนั้นสุดยอด
แล้วดูแบบรู้สึกเหมือนตัวเองก็จินตนาการว่าตัวเองเข้าไปอยู่ในนั้นหรือเอาในเรื่องนั้นออกมาอยู่กับพี่
นางเอกเรื่องอินุยาชะชื่อว่าอะไรนะครับ
คางโงเมะค่ะ
เป็นคาโกเมะเลยเป็นน้ำมะเขือเทศ อันมันคาโกเมะโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ก็ไปซื้อชุดนอนสีแดงแบบจีนเลยแล้วก็มาพันพันแล้วก็หาดาบมาย่าดาบเขี้ยวศูนย์ เราฟันฟันแล้วพี่เฮ้ยทำไมเราต้องเป็นพระเอกเลยไม่เอาไม่เอาพี่เลยไปเดินตามงานตลาดนัดอะไรเงี้ยไปเจอธนู20 บาทอะไรเงี้ย
<laughs> อืม
ธนูดีดดีดใส่หน้าผากแป๊ะอะไรเงี้ยพี่ย่าไปเลยธนูปราบวิญญาณย่าย่าแล้วก็ปิดไล่ยิงน้องสาว
ดาบเขี้ยวอสูรมันยืดได้ด้วยนะผมรู้ผมดูมาใช่
เออใช่ อ่า
โลกมสองผมเคยเป็นครับเป็นจากเรื่องโคนัน
อ่า โอ
อ่าจะคิดว่าตัวเองเป็นนักสืบ
้ ไปฆ่าใครมา
จะคิดว่าตัวเองเป็นนักสืบแบบว่าเวลามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็จะคิดว่าต้องเป็นคดีปริศนาแน่ๆเลยเออเป็นเอามากเหมือนกันอืม
โอ้ แล้วได้ไปฆ่าใครเล่นแบบคดีเยอะ
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับคือช่วงนั้น มันจะฮิตมากก็คือเป็นนาฬิกาของโคนันที่แบบเปิดออกมาแล้วยิงเข็มยาสลบได้ก็อยากได้มากเพราะมันมีขายด้วยแต่ก็สุดท้ายก็ไม่ได้เอามาเล่น
อ๋อ มีขายด้วยเหรอ
มันยิงเป็นน้ำมันยิงเป็นน้ำมันเป็นปืนฉีดน้ำอยากได้มาก
เลยค่ะปืนฉีดน้ำ
ทีนี้ ตัวละครในเรื่อง chuunibyou เนี่ย ทำไมเราถึงพูดถึงเรื่อง chuunibyou เดี๋ยวจะมีเหตุผลมาเล่าให้ฟังแต่ว่าตัวละครในเรื่อง
อืม
chuunibyou เนี่ยมันจะปิดตาข้างหนึ่งแล้วตัวละครตัวเนี้ยนางเอกเนี่ยมันจะคิดว่ามันมีพลังพิเศษในตาข้างนั้น
ใช่แล้ว ตาของข้าอะไรเป็นตาแห่งอสูรปอบอะไรอะไรสักอย่างจำที่ดูมานานแล้วแต่จำไม่ได้ละถ้าเปิดตามาจะใช้พลังได้อ๋อแล้วมันก็คิดไปเองแล้วก็จะมีตัดภาพเป็นภาพแห่งความจริงที่พระเอกมองเห็นแบบ
ฮะ
อะไรของมัน
แล้วพระเอกก็จะเข้าไปยิงหัวยิง
คือแบบ เออแบบอี หมั่นไส้อะไรอย่างนี้นะคะ
เอ้ยแต่เป็นตัวละครที่คอเราเท่นะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเปิดตาเวอร์ชันจะเป็นตาสองสี
ใช่
อ่า
ใส่คอนแทคเลนส์ไงนางเอกอะไม่ได้มี
อืม
ในเมะมันทำเหมือนผูเหมือนจริงมากยิ่งใหญ่มากพอตัดฉากธรรมดา เอาลมไล่ตี
ก็คือเป็นโรคชนิดนี้แหละอ่ะทีนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่าสู่กันฟังครับเป็นเรื่องที่น้องผมโดนมาอีกทีนึง
อืม อ่า อืม
ก็คือ น้องเจโซโซโนเนี่ยเขาเป็นนัก cast เกมคนหนึ่งที่ผมรู้จักแล้ววันนั้นเขาก็ไปซื้อชาไข่มุกอยู่ฝากหมีก่อนต้องมีท่าทางประกอบมาก็เดินกินชาไข่มุกอยู่
อืม อาจ้ะ
แล้วก็เดินไปเจอคุณลุงคนหนึ่งครับ แบบว่าเสื้อยาวๆมีหนวด
อายุประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ50แบบว่าเป็นเหมือนจอมยุทธเลยเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วก็เดินเข้ามาแล้วก็หยุดอยู่ข้างหน้าเพื่อนเพื่อนก็ตกใจทำอะไรไม่ถูก
ประมาณ 50
เขาก็ ปุ๊บปุ๊บฝ่ามือก่อนกระดูกใส่หน้าแล้วคือ น้องผมก็ตกใจมากพ่นชาไข่มุกออกมา
เดี๋ยว ลุงเขาบ้า
แล้วคือฝ่ามือก่อนกระดูกไม่จบแล้วก็ย่าใส่ด้วยแล้วคือน้องก็ตกใจมากทำอะไรไม่ถูกแล้วลุงก็ เชิญ แล้ว
อะไรนะ
เชิญแล้วน้องก็แบบด้วยความตกใจก็เลยโอ้ข้าน้อยขอตัวก่อน แล้ว น้องคนนั้นเขาก็แล้วคุณลุงคุณลุงแล้วคุณลุงจอมยุทธคนนั้นอะจอมยุทธเดียวดายอ่ะเขาก็บอกเชิญแล้วน้องผมก็รีบหนีไปเลยแล้วก็สะกิดน้องผมก่อนจะไป
สะกิดด้วย
น้องผมก็ตกใจมากแล้วก็หันมา คุณลุงก็ควักแบงค์20ออกมา
แบงค์อะไรนะ
เอาไปซื้อแบงค์20เอาไปซื้อชาไข่มุกใหม่นะ คือไปเลย ถ้าผมเจอ
อะไรของลุงเขา
ผมคงวิ่งหนีตั้งแต่แรกแล้วอะคงยังไม่สู้กับจอมยุทธคนนั้นอะ
เขา ลุงเขาแต่งตัวเป็นจอมยุทธเลยเหรอ
ใช่แบบเป็นชุดจีนยาวๆ
โอ้โห
แล้วก็แบบมีแขวนเสื้อก็หยิบของมาจากแขวนเสื้อ
นี่อาจจะเป็นอาการ chuunibyou อย่างนึงนะคะซึ่ง
อาจจะเป็น chuunibyou หนังจีนไง
แบบ
อ่า
พูดถึง chuunibyou หนังจีนแม่พี่ก็ยัง
โอเคครับอ่ะ ตาพี่แล้วฮะ
เป็น chuunibyou อยู่เห็นอย่างนี้นะคะได้รู้ว่า gib puri นี่เติบโตมาอย่างไรอะกิฟได้เชื้อแม่มาเต็มๆเลยนะคะ
เชื้อความเป็นโอตาคุนะครับผม
ใช่วันก่อนพี่เดินแอบเปิดประตูห้องคือพี่ได้ยินเสียงงุ้ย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 ในห้องแม่พี่อะไรวะ
ก็สงสัย
ไปแอบแง้มดูเห็นแม่พี่บอก ข้าน่ะมีท่านให้คนเดียวเท่านั้นแหละโอ้ไม่นะได้โปรดอะไรวะพี่อะแม่ทำอะไรอะ แม่ทำอะไรอะแม่บอกแม่ตกใจ
แม่ต้องดูหนังจีน
กิฟเข้ามาทำไมเนี่ยไม่แม่กำลังทำหนังจีนอยู่ลูกไปไปไปปิด
มันต้องเป็นหนังพีเรียดแน่ๆเลยสมัยราชวงศ์แน่ๆ
เออสมัยราชวงศ์แบบหนังกำลังภายในวรยุทธ์เนี่ยแม่ซื้อดาบ20
อืม อืม
บาทอะไรเงี้ยมาโยโยโย
ลองเจอฝ่ามือก่อนกระดูกนะฮะ
แบบโอ้น่าให้แม่พี่ไปอยู่เอาลุงคนนั้นมา
<laughs> คุณโลกนั้นนี่คือเป็น epic มาก แล้วคืออีกเรื่องหนึงที่ผมเคยเจอก็คือเหมือนผมก็เคยเจออันนี้กับตัวผมเองเลย
อืม
เขาน่าจะเป็นคนบ้าแต่คือแบบเหมือนกับเป็นโรค chuunibyou ขั้นหนักเลย ก็คือเป็นจอมยุทธเหมือนกันเลย
อืม
แต่ว่าเหมือนกับเขาคิดว่าตัวเองเหยียบลมเหินฟ้าได้
เหยียบลมเหินฟ้า
<laughs> เออเขาจะวิ่งแล้วเขาก็วิ่งผ่านมาแล้วเขาก็ถามว่าหนูจะไปไหนผมก็เออไปกลับบ้านครับ
แล้วอยู่เขาถามทำไมอะ
ไป ไม่รู้ผมเดินผ่านแล้วเขาก็วิ่งมาถามผมก็ถามอยากเรียนวิชาท่องเมฆกับลุงไหม <laughs> แล้วผมก็ คือไปต่อไม่ถูกแล้วตอนนั้นอ่ะคือผมแบบว่าเหยียบลมเหินฟ้าเลยผมก็เลยบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรครับลุงเดี๋ยวผมกลับบ้านแล้วฮะไม่เป็นไรฮะ
อืม
แล้วก็เดินไปแล้วเขาก็ทำคือท่าวิ่งเขาอ่ะคือปกติคนเราจะเดินอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เดินเดินเดินสิ
เขาวิ่งอย่างเงี้ยเหมือนลอย ลอยลอยได้ เหนื่อยเหนื่อยมาก ทีนี้อยากจะรู้ว่าน้องๆเคยมีอาการ chuunibyou กันบ้างหรือเปล่าอ่า
ลองเม้นบอกแล้วน้องมีอาการ chuunibyou หนักเหมือน
เค
พี่
ยเจอประสบการณ์ที่แบบสุดจะพีคแบบนี้ไหม
อื
ฝ่ามือก่อนกระดูกหรือว่าหนังจีนยุคพีเรียดหรือเคยมีอาการ
ม
chuunibyou แบบพี่หรือพี่กิฟหรือเปล่าอินุยาชะหรือว่าโคนัน มันจะต้องมีแน่นอน
น้องคงมีนะเบาๆมั้งแต่ว่า chuunibyou ส่วนใหญ่ถ้าเป็น chuunibyou อยู่จะไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นนะ
มันต้องผ่านช่วงนั้นมาก่อน
ต้อง หายแล้วมาเห็นเฮ้ยฉันแม่ง chuunibyou อะอะไรเงี้ย
ใช่เหมือนตอนนั้นอะผมแบบ ถึงขนาดตั้งสมาคมนักสืบกับเพื่อน
โอ้โห
โอ้โหหนักหนักมากๆทีนี้มาถึงจุดพีคของ chuunibyou กันดีกว่าเรามีอะไรฮะ
อืม ไอ
นี่ครับนี่
้
ทาจาครับผมมันคืออะไรฮะมันคืออะไรไม่รู้แต่ที่รู้ๆมันเป็นของ chuunibyou ของแท้ด้วย
ใช่ของแท้จากญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ
อ่า <clears throat> แล้ว เป็นของรางวัลครับ ทีนี้ถามว่าทำไงถึงจะอยากได้มันมา
ถึงจะได้มันมาถึงจะอยากได้
ใช่ถึงจะได้ อยากได้ต้องทำยังไงเออ
อยากได้ต้องทำยังไงก็ให้น้องๆในเหมือนตอนพับโอริกามิแหละแต่ให้น้องๆแต่งตัวเองให้ดู
ใช่แล้ว
chuunibyou ที่สุดคือจะเอาอะไรมาพาดจะเอาอะไรมาอะไรก็ได้ให้น้องทำเหมือนว่าน้องกำลัง chuunibyou อยู่อ่ะให้ฮาฮาน้องก็ถ่ายรูปตัวเองมา
ก็คือเป็นกา รคอสเพลย์ให้รู้สึกว่า chuunibyou หรือว่าคอสเป็นลิกะก็ได้
อืม เอาแบบรั่วๆฮาๆนะใครฮาสุดก็ได้ไป
ขอฮาสุดใช่ไหมใครฮาที่สุดได้ไปเลย
อืม ไม่ต้องเน้นสวยอะเน้นสวยเดี๋ยวไม่ฮา
เราให้เวลา 2อาทิตย์ใช่ไหม
ใช่2 อาทิตย์ค่ะ
ก็เราจะประกาศผลวันที่12กุมภา
อืมใกล้วาเลนไทน์เลย
ใช่แล้วอีก2วันก็คือแบบสีชมพูเลยถ้าผู้ชายได้ไปนี่เอาไปให้ผู้หญิงเลยจริงๆตัวละครตัวนี้น่ารักนะ
เฮ้ยผู้ชายได้ไปเขาคงเก็บเองนะ
เก็บเอง นี่พกกระดอดสีชมพูด้วย
น่ารักขนาดนี้
นะครับผมอย่าลืมนะครับร่วมสนุกกับพวกเราแล้วก็อย่าลืมถ้าใครที่ต้องการจะพูดคุยกับพวกเราให้กำลังใจพวกเราหรือว่า
อืม
อยากจะส่งข้อความเข้ามาที่รายการสามารถส่ง SMS เข้ามาได้
ได้
ที่เบอร์ 4746404 พี่กิฟย้ำอีกรอบ
อืม ย้ำ4746404 ค่ะ
ครับรายการขายตรงโทรมาตอนนี้แถมฟรีไม่ใช่
เออ
4746404 นะครับผมส่ง SMS เข้ามาอยากจะคุยกันอยากจะคุยด้วยเลยขึ้นมาอยู่ในรายการ
อ่า ค่ะ SMS เข้ามาภายใน10 นาทีนี้
ครับผม
ลุ้นรับไปเลยเป้หนึ่งชิ้นค่ะ
เป้1ชิ้นก็คือตัดไปชิ้นหนึ่ง
เออตัดไปชิ้นหนึ่งนะหั่นให้เลย
หั่น เอาตรงไหนก่อนดีเดี๋ยววางให้เลยเลือกเอาโอเคเลือกเลยจะเอานิ้วหรือแขนไม่ใช่
โอเค
ทีนี้ขอนอกเรื่องก่อนจบรายการครับผมสำหรับรายการครั้งหน้าเราจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแคสเกมของพี่กิฟต์นั่นเอง
อืม ใช่แล้วกำลังที่เป็นโปรเจกต์ล่าสุดอยู่นี้นะคะไม่ใช่ก็ กำลังเป็นโปรเจกต์ที่ลงเรื่อยๆอยู่ตอนนี้เลย
ใช้คำว่า ล่าสุดแล้วก็กำลังทำอยู่ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราจะพูดถึงโปรเจกต์อื่นๆด้วยที่เป็นเกมที่พี่กิฟต์ประทับใจ
ใช่ อืม
เกี่ยวกับพี่กิฟต์โอ้โหถ้าเป็นแฟนคลับพี่กิฟต์ต้องดูแล้วเนี่ย
ใช่แล้ว
ไม่ดูไม่ได้แล้ว นะครับ
โอเคนั้นก็วันนี้คลิปนี้ชั่วโมงนี้นาทีนี้วินาทีนี้เนี่ย
ทีวิธีนี้ปีนี้
ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะรายการปุริปุริแล้วพบกันใหม่ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเย่เย
เย่
พี่กิฟชอบหมีคุมะไหม
้ ก็ชอบแต่มันไม่ได้คลั่งอ่ะไม่ได้คลั่งเหมือนของเป้อะแอบแกะด้วย
ไม่ได้ คือ